สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถยนต์บ้านๆนะคะทุกท่าน สวยหรูดูดีเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็น Honda CR-V ค่ะ รถยนต์ปี 2013 นะคะ เกียร์ออโต้ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์ iVTEC 2.0 155 แรงม้า ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัตินะคะ มาเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยค่ะ และมีระบบการขับขี่ที่ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ สภาพของรถยนต์คันนี้นะคะ ได้แบบเดิมๆเลยค่ะทุกท่าน เจ้าของดูแลไว้ดีมากเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำค่ะ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคาซื้อสดอยู่ที่ 465,000 บาท หรือท่านใดสนใจจะจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะทุกท่าน ในราคา 485,000 บาทค่ะ รถสวยสภาพเยี่ยมนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน ไปทดลองขับขี่กันก่อนได้นะคะ ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเน้นโทรคุยกับเจ้าของและเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ